ดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็โชคดีเนาะเจ๊ตังคนผู้ไทยเพิ่นมาเยี่ยมยามมาจากกาฬสินธุ์เนาะเจ๊เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเบิกทรัพย์นี่ก็บ่ได้ไปเล่นนำเพิ่นจักเที่ย
คิดฮอดอยู่เด้อ
ปิดเทอมอาจสิได้ไปเนาะ
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
เพิ่นมายามมื้อนี้
มี เอฟ ซี เอ่อ หลายคนถามเนาะค่ะเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเอฟ
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดี
ซี นะคะ แล้วก็
ครับ
จ้า
สวัสดีโอปอ
ผมสวัสดี
จ้
สวัสดีเบิก
ครับสวัสดี
า
ทรัพย์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า
มื้อนี้ผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เลยว่ามาหา เอ่อ แวะมาหาเบิกทรัพย์กับโอปอกันนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามอยู่ได้บางคนก็ว่าเจ๊ตังขอเบอร์โทรเบิกทรัพย์กับโอปอหน่อย จังใดก็อย่าลืมลงให้เพิ่นเด้อ
อืม ครับผม
ในคลิปนี้
จ้าจ้า
<laughs>
เจ๊ตังจำบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ก็เลยแวะมาเล่นนำ
ครับ ได้ได้ยินมาว่าผีเฝ้าเถียงนานี่โห
ค่ะ
เออคือได้ข่าวว่าอั่นผีอยู่
ดังคักเลยเจ๊
อืม
นาบ่คือแม่นแท้เจ้
ทำไมถึงจะเฝ้าเถียงนาอย่างนี้นะผม
เว้าสู่ฟัง
เรื่องเรื่องของเรื่องมันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ
อยากรู้
แต่ก่อนน่ะคือแม่ แม่เพิ่นยังบ่ทันได้ไอ้เสียน่ะ คือเพิ่นนั่นอยู่ เพิ่นมักอยู่เถียงนาอันนี้พี่น้องนะคะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเป็นชอบบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ
ครับ
เจ๊ตังก็บ่เคยเอะใจดอก เพราะว่า
อืม
เอ่อ หลังจากที่ เอ่อ เพิ่นเสียไป ก่อนเพิ่นเสียเพิ่นสั่งไว้ว่าแม่มักอยู่นี่ แม่อยากอยู่นี่
อื
นะ หลังจากที่แม่ก่อนที่เพิ่นบ่ทันได้เสียเนี่ย
ม
เพิ่นไปนอนไอ้โรงพยาบาล มันก็จะออกไอ้เบอร์ห้อง งวดที่มันออก สี่ศูนย์สี่เห็นไหม
อืม ค่ะโอ้
มันก็เข้าสามตัว
อันเป็นแม่ของคุณแม่
เป็นแม่ของเจ๊ตังเอง
โอ๊ยเบิกทราบเห็นอยู่ว่าแม่นผู้ใดที่แรกอั่น
ค่ะ
อืม
แม่นี่เป็นคนมักโชคลาภอยู่แล้ว โดยส่วนตัวเพิ่นมักโชคลาภอยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วที่นี่อ่ะ
ค่ะ
ก่อนที่ยังไม่เสียตัวเลขของแม่น่ะ ตอนที่อยู่โรงพยาบาล บางทีก็จะออก เอ่อ ตัวเลขที่ห้อง งวดนั้น สี่ศูนย์สี่
ค่ะ
แล้วก็ในฝันในหยัง
อืม
บางเทื่อไอ้น้องนุ่งหรือว่า เอฟ ซี เพิ่นมาเว้าให้ฟัง เพิ่นก็จะถือไอ้ตามเลขที่ไอ้บัตรประชาชนแหน่ เบอร์โทรแหน่จั่งซี้แหม เป็นเป็นลาวเป็นหยังอิหยังซี้
ค่ะ
โอ
เพิ่นก็ถือ
ถูกไปหมดซุอย่างเลย
้
แม่น
ขอโทษเด้อจ้าเพิ่นอายุจักปีแล้ว
คุณแม่อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ว้า
ว้ายออกไปแล้วดิ
ว
แม่นละละมีคนตามเลขเพิ่นก็ถูกตลอดนะแม่
เอางวดงวดนี้ดังมากเลยนะ
โอ
อืมขนลุกเลยครับ
บัดนี้หลัง้จากหันมาเนาะ เอ่อ คนมีโชคมาตลอด บัดนี้ เอ่อ เพิ่นสิไปเข้าฝันคนอื่นมาตลอด หลังจากหันเพิ่นก็มาเข้าฝันเจ๊ตังอยู่
อือๆ
แต่ว่ามานอนอยู่ซื่อๆแหมค่ะ
อืม
มานอน มานอนแต่บ่เว้าหยัง เราสิบ่เว้าหยังนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็มา มาอีกรอบหลังก็มาหาแต่บ่เว้าหยัง
อืม
แล้วก็มาหาหลาน งวดมาหาหลานเนี่ย เลขมันก็ออกไอ้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มาหาหลาน
อื
อืม
ม
อัน อันนี้คือหลายงวดที่เขาเจ้าถือ เขาเจ้าก็ถือ แต่บ่ได้ถือหลาย
ค่ะ
ครับ
หลังจากหันมาเจ๊ตังก็เลยมานั่งคิดว่า เอ้า แม่เราสั่งความไว้ว่า แม่สิบ่ไปไส แม่สิอยู่เถียง
อืม
จุดประกายเจ๊ตังก็เลยอีแม่เฮ็ดจั่งใดบ่มีเงินมีทองก็เลยว่า เอาธูปเนี่ย ไปจุดขอตำลาว เลขเข้าศูนย์หก
อืม ครับ
อืม
ค่ะ เข้าขอครั้งแรกเข้าศูนย์หก
อืม
ขอครั้งที่สองเข้าสี่เจ็ดพี่น้องก็เลยแบบพาดแม่เพิ่นให้อีหลีตัวนี่
อืม
แสดงว่าตามที่เพิ่นบอกเฮาเว้าไว้ว่าแม่ที่อยู่นำโตอยู่นี่เด้อลูกว่าซั่นเว้าแล้วขนลุกเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะอ๋อเพิ่นห่วงเจ๊ตังติเนาะ
ขนลุกอีหลีเด้อบ่แม่นว่าเว้าเด้
เป็นแม่เจ๊ตังจริง
เป็นแม่ค่ะแม่เลย
ๆ เลย โอ้โฮ นึกว่าใคร
แต่ก่อนที่แม่ยังไม่เสียเอ่อชีวิตเนาะเอ่อทางทีมงานเคยไปถ่ายอยู่นะแม่แก
ครับ ครับๆ
ค่ะ
ฟ้อนแกรำแม่แกจะชอบสนุกสนานมาก แล้วแกชอบฟ้อนรำชอบแต่งตัวสวย
อืม ครับอืม
แกบอกว่าถ้าเลขแกเข้านี่แกก็อยากจะให้แบบมีฟ้อนมีรำมีอะไรอย่างนี้โอปอคือ
อื
ครับผม
คือแกชอบอย่างนั้นวันนี้พ่อเขาบอกว่าแม่ของสันสีนะ
ม อืม
แกก็คืออยากจะให้เราทำให้นะคะอ่างวดแรกงวดสองเนาะตำลาวนะคะ ก็เข้าใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้พอรัฐบาลไทย เพิ่นให้ไอ้ศูนย์หกมันเข้าหาศูนย์ศูนย์หาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้รัฐบาลไทยไอ้เมื่อกี้นี่ก่อนก่อนเลขสิออกนะเพิ่นเพิ่นมาในลักษณะแบบมาบอกอะมาซิมในฝันอะบอกว่าคล้ายๆกับว่าอยากไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นน่ะนะเพราะว่ากันเลขตัวนี้เขาสิเฮ็ดบุญให้เด้อ
อืม ค่ะ อืม
บัดนี้นั่นมาในลักษณะแบบว่าสิไปเฮ็ดบุญน่ะนะในความฝันที่เจ๊ตังฝันเนี่ยว่าจะไปทำบุญ
อืมค่ะ
แต่ว่าให้ขึ้นรถคันนี้
โอ
เขาบอกว่าให้ขึ้น้รถคันนี้ รถคันนี้ที่เจ๊ตังขับเนี่ยเป็นรถว่าให้ขึ้นรถสีดำ
ค่ะ อ้อ
รถที่อยู่จอดทุ่งนามันมีอยู่สามคัน
ครับ
จ้ะ
มันมีอยู่สามคัน แต่ว่าบ่ให้ขึ้นคันอื่น ให้ขึ้นคันนี้ ได้เล่าให้เอฟ
ทะเบียนหยัง
ซีฟังอยู่
ครับ
ว่าถ้าใครได้ดูได้ดูนะคะ ก็บอก เอฟ ซี ว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไร เอ่อ สาม สามศูนย์แปดห้า
สามศูนย์แปด
นะคะ
สามศูนย์แปด
ห้า
ทะเบียนรถคันนี้นะสามศูนย์แปดห้า
ห้า ฝันตอนใดนี่ค่ะ
ไม่ใช่คืองวดที่แล้วแหมคือมันเข้าตัวนี้
อื ม
ครับ
คือมันเข้าห้าศูนย์
แล้วงวด
อืม
แสดงว่าไอ้ตัวเลขที่เล่าให้ศูนย์หกนะมันบ่เข้าแสดงว่าเราบอกว่าให้
อืม อืม
ให้เอาตัวนี้ เจ๊ตังก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง
ครับ
จ้ะ
มันซื้อบ่ได้มันอั้นห้าศูนย์นั่นห้า
อั้น
อืม
ศูนย์แปดศูนย์นั่น
คือกันทางนี้ค่ะงวดนี้เดะ
งวดนี้ยังตามอยู่ไหมเจ๊
บัดนี้งวดนี้เจ๊ตังกะก็ขอเพิ่นมาตลอดเนาะว่าว่าให้ว่าให้แม่นั่นสิมาในลักษณะบอกไอ้ให้ขึ้นรถหรือว่าสิมาบอกเป็นตัวเลขก็ได้ให้เพิ่นมาเข้าในฝันหรือว่าสิมาแบบใดให้ดลจิตดลใจ
อืม อืม
ให้เจ๊ตังนี่ฝัน
อืม
ฝันแล้วก็ขอให้เป็นโชคลาภได้ยายคันเจ้ามักม่วนมักหยังสิเฮ็ดให้สิไหมคะ
อืม
ครับ
งวดแรกมื้อแรกอันที่ฝันนั่นฝันว่ามีผู้หญิงผู้ชายมาหานะนอนอยู่ที่ภูมิทุ่งนาของคุณยายหนุนนี่แหละ
ครับ
เอ่อแล้วก็ภูมิทุ่งนาตรงนั้นมันจะมีปู่พญานาคแล้วก็คุณยายผีไฮผีนาผีแต่แหกน้องเล่าน้องเล่าก็ตายแล้วสามคนผู้ชายแล้วก็ยายอีก
อืม
แล้วก็พ่อแม่ก็คืออยู่ในนานั่นหมดเลยเห็นไหม บัดนี้เพิ่นเข้าฝันว่ามีคนมาหา ก่อนหน้านี้ฝันว่ามีคนมาหาหลาย บัดนี้หลังจากหันมานี่ ฝันอีกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายมาหา เจ๊ตังก็เลยตีให้ เอฟ ซี ไปว่าจะมีห้ากับหก
อืม
อืม
แต่ว่าล่าสุดฝันพี่น้อง
ครับ
ล่าสุดงวดนี้บ่
ล่าสุด
ล่าสุด
เออ
ล่าสุดนี่ฝัน เพราะว่าเจ๊ตังขอแม่เนาะ
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้มาในรูปแบบของเพิ่น
จ้ะ
แต่มาในรูปแบบว่าให้เจ๊ตังฝัน เจ๊ตังฝันว่าได้อุ้มช้าง
อืม ฝันได้อุ้มช้าง
ฝันว่าได้อุ้มช้าง อุ้มสิเลยนะอุ้มช้าง
อืม
บ่ได้อุ้มช้าง ช้างเป็นหยังคือขาน้อยแท้เจ๊ตัง
อืม
ช้างนี่ช้างนี่เป็นขาลักษณะแบบนี้ล่ะช้าง
ครับ อ
ขามันตรงๆออกืมาจั่งซี้แหมพี่น้อง
ม
อืม
ก็เลยว่าช้างอีหยังคือขาน้อยแท้
อืม
ในในความรู้สึกเอ่อในในในความไอ้เจ้าของว่าจะขอโชคนี่
สร้าง
ตีเป็นเลขได้พี่น้อง
อืม
ตัวใดบาดนี้
ช้างนี่คือเจ๊ตังตี ตีเลขนี่คือตีเป็นเก้า
เก้า
อืม
ขานี่เป็นหยังขาคือเฮ็ดสักลากออกมาจั่งซี้ช้างมันบ่เฮ็ดอ้วนอ้วนตุปุอิหยังซี้แหม
อืมอืม
ครับ
ขาช้างนี่มันเป็นเลขหนึ่ง
อื
โอ
เป็น้เลขหนึ่ง
ม เก้าหนึ่ง
ตีเจ๊ตีเป็นเก้าหนึ่ง
เป็นเก้าหนึ่ง
อืม
แม่น
เก้าหนึ่ง
ก็เลยบอก เอฟ ซี ว่าเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
หรือว่าจะกลับหัวลงมาเป็นหกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
อืมงามอยู่ตัวนี้
ค่ะ แล้วบัดนี้มาตีอีกอันนึงว่าอุ้ม คำว่าอุ้มเจ๊ตังนี่เจ๊ตังจะตีเป็นเลขห้า ได้อุ้มเอา
ค่ะ
ก็เลยจะตีเป็นสาม
ค่ะ
อื
ตัว
ม
ห้าหนึ่งบ่
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แต่ว่า
เด้อค่ะพี่น้องชอบจังตามบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเบอร์เจ๊ตังเบอร์หยังน้อค่ะบัดนี้
ศูนย์หกสี่
ค่ะ
สามเก้าหก
ศูนย์หกสี่
เพื่อเพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเนาะสามเก้าสองแปดศูนย์
สามเก้าหกเนาะ เก้าสองแปดศูนย์นะ
ค่ะ
สิบ่ได้อันอันนั้นโทรหาเพิ่นโลดเด้อเพื่อโชคเพื่อหมานเพื่อได้เฮ็ดบุญหายายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันนี้ความฝันแต่ว่าก็สิมีโค้งสุดท้ายอยู่ก็บ่จักเดี๋ยวแอดสิโทรตามให้ใกล้ๆมื้อเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ